ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆ มาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ภาวะตลาดหุ้นไทยปิดร่วง 15.86 จุด กังวลจะออกมาตรการเข้มสกัดโควิดระบาดต่อสัปดาห์หน้าแกว่งตัว การซื้อขายหุ้นวันนี้ดัชนีหุ้นไทยเคลื่อนไหวในแดนลบเป็นส่วนใหญ่ โดยดัชนีทำระดับสูงสุดที่ 1,539.03 จุด และระดับต่ำสุดอยู่ที่ 1,516.77 จุด ส่วนหลักทรัพย์เปลี่ยนแปลงวันนี้เพิ่มขึ้น 376 หลักทรัพย์ ลดลง 1,417 หลักทรัพย์ และไม่เปลี่ยนแปลง 355 หลักทรัพย์ นายมงคล พ่วงเพตรา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์ บริษัท KTBST กล่าวว่า ตลาดหุ้นไทยวันนี้ปรับตัวลงจากความกังวลผลประชุม ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 สบค ที่จะออกมาจะมีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ที่เข้มข้น หลังจากที่การแพร่ระบาดไวรัสโควิดในประเทศไม่ดีขึ้น และด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดในประเทศทำให้รัฐบาลมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น จากมาตรการที่เข้มและยังจะส่งผลกระทบต่อ GDP ไปด้วย ทั้งนี้ภาระของภาครัฐทำให้หนี้สินประเทศเพิ่มขึ้น และมาตรการยิ่งเข้มก็อาจทำให้รัฐกู้เงินเพิ่มได้อีก ซึ่งส่งผลต่อความเชื่อมั่นในเรื่องค่าเงิน ดังนั้นการแพร่ระบาดโควิดไม่ได้มองที่คนติดเชื้อมากอย่างเดียว แต่มองถึงผลกระทบต่อเศรษฐกิจหนี้สินของประเทศและค่าเงินด้วย ด้านตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่ติดลบกัน โดยตลาดหลักอย่างตลาดหุ้นจีนฮ่องกงและญี่ปุ่นติดลบกันหมด จากความกังวลจีนแทรกแซงกลุ่มเทคโนโลยีและฝั่งฮ่องกงก็วิตกจีนจะเข้ามาแทรกแซงด้วย ส่วนญี่ปุ่นก็วิตกการแพร่ระบาดโควิด -19 ส่วนตลาดในยุโรปเทรดบ่ายนี้ก็ปรับตัวลงจากปัจจัยเฉพาะตัว แนวโน้มการลงทุนในสัปดาห์หน้านายมงคลกล่าวว่าตลาดคงจะแกว่งตัวในกรอบแนวรับ 1,500 ถึง 1,520 จุด ส่วนแนวต้าน 1,540 จุด ซึ่งหากมาตรการเข้มที่ออกมาเป็นล็อกดาวน์เต็มรูปแบบก็ทำให้ดัชนีมีโอกาสลงต่ำกว่าระดับ 1,500 จุดได้ แต่คิดว่าน่าจะไม่ใช้ พร้อมให้ติดตามการทยอยประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนต่อไป และติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 ส่วนหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด 5 หลักทรัพย์ได้แก่ DTAC KBank SCC RATCH RATCH ใช้งบ 190 ล้านบาท ซื้อหุ้น 9.99% ในโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์ สปป.ลาว ราช ส่งราชลาวเซอร์วิส ซื้อหุ้นเพิ่มทุน BCIL เป็นเงิน 190 ล้านบาท เพื่อลงทุนในโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแลนด์ในนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว บริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือ ราช แจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลท.ว่า บริษัทราชลาวเซอร์วิสจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยในสปป.ลาว ได้ลงนามในสัญญาซื้อขายหุ้นเพิ่มทุนแบงคอกเชนอินเตอร์เนชั่นแนลลาว BCIL ในสัดส่วน 9.91% คิดเป็นเงินลงทุน 190 ล้านบาท เพื่อลงทุนในโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแลนด์ในนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว อนึ่ง BCIL มีผู้ถือหุ้นประกอบด้วย บริษัทบางกอกเซนต์ฮอสพิทอลจำกัดมหาชน หรือ BCH ถือหุ้น 68.47% บริษัทราชลาวเซอร์วิส ถือหุ้น 9.91% และผู้ถือหุ้นรายย่อยในสปป.ลาวและไทย ถือหุ้น 21.62% โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแลนด์ในนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว เป็นโรงพยาบาลแบบตติยภูมิครบวงจรขนาด 110 เตียง ในระยะที่ 1 และเพิ่มเป็น 254 เตียงในระยะที่ 2 คาดจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ในเร็วๆนี้ ลักษณะธุรกิจของราช บริษัทประกอบธุรกิจในรูปแบบบริษัทโฮลดิ้ง โดยลงทุนถือหุ้นในบริษัทอื่นๆ ซึ่งมีสถานะเป็นบริษัทหลัก บริษัทย่อย และหรือบริษัทร่วมค้าของบริษัทขึ้นอยู่กับสัดส่วนการถือหุ้นของบริษัท ที่ผ่านมาบริษัทได้ลงทุนในบริษัทพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงหลักประเภทต่างๆ โครงการพลังงานทดแทนตลอดจนธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการผลิตไฟฟ้า และธุรกิจพลังงานด้านอื่นๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รายได้หลักของบริษัทมาจากเงินปันผลและส่วนแบ่งกำไร กพท.เผยไตรมาส 2 ผู้โดยสารเครื่องบินหาย 2.3 ล้านคน เที่ยวบินวูบ 16,958 ไฟลต์ กพท.เผยไตรมาส 2 ในปีนี้สายการบินเจ็บหนักผู้โดยสารหาย 2.3 ล้านคน เที่ยวบินวูบเกือบ 17,000 ไฟลต์ แอร์เอเชียแชมป์ตลาดในประเทศไทย ครองส่วนแบ่ง 30% รายงานข่าวจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.แจ้งถึงสถิติการขนส่งทางอากาศในช่วงไตรมาสที่ 2 ประจำปีนี้ว่า การแพร่ระบาดโรคโควิด -19 และการกลายพันธุ์ระลอกใหม่ยังมีการระบาดรุนแรงทั่วโลกและไทย ทำให้ผู้โดยสารไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกังวลแพร่ระบาด ส่งผลให้จำนวนผู้โดยสารและปริมาณเที่ยวบินปรับลดลงจากไตรมาส 1 ของปีนี้ ด้านปริมาณเที่ยวบินว่ามีจำนวนรวม 61,636 เที่ยวบิน ลดลงจากไตรมาสก่อนหน้า 16,985 เที่ยวบิน หรือ 21.6% เนื่องจากหลายพื้นที่มีมาตรการควบคุมการเข้าออกพื้นที่และจำกัดการเดินทาง ขณะที่เที่ยวบินระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นจำนวน 450 เที่ยวบิน หรือเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย 2.8% ส่วนปริมาณการขนส่งสินค้าทางอากาศพบว่ามีปริมาณรวม 283,879 ตัน เพิ่มขึ้น 0.01% หรือเพียง 14.6 ตัน แบ่งเป็นการขนส่งสินค้าทางอากาศระหว่างประเทศ 278,917 ตัน เพิ่มขึ้น 0.6% ภายในประเทศ 4,962 ตัน ลดลง 25.3% จากการปรับลดปริมาณเที่ยวบินภายในประเทศลดลงเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกที่ 3 ทั้งนี้เมื่อวิเคราะห์การแข่งขันของเส้นทางบินภายในประเทศแบบประจำช่วงการระบาดระลอกที่ 3 ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาพบว่าสายการบินสัญชาติไทยปรับลดความถี่และเส้นทางบินลดลง โดยพบว่าสายการบินไทยแอร์เอเชียมีปริมาณการขนส่งผู้โดยสารมากที่สุดจำนวน 1.17 ล้านคน คิดเป็น 29.4% รองลงมาได้แก่สายการบินไทยเวียตเจ็ทแอร์จำนวน 812,132 คน คิดเป็น 20.3% และสายการบินไทยไลออนแอร์จำนวน 789,638 คน คิดเป็น 19.8% ส่วนสายการบินที่มีปริมาณการขนส่งสินค้าทางอากาศภายในประเทศมากที่สุดคือสายการบินไทยสมายล์แอร์เวย์มีปริมาณการขนส่งสินค้าทางอากาศมากที่สุด 1,733 ตัน คิดเป็น 35.0% รองลงมาได้แก่สายการบินไทยเวียตเจ็ทแอร์ 1,622 ตัน คิดเป็น 32.8% และสายการบินนกแอร์ 578 ตัน คิดเป็น 11.7% รายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อพิจารณาการขนส่งผู้โดยสารระหว่างประเทศพบว่าสายการบินที่มีการขนส่งผู้โดยสารระหว่างประเทศมากที่สุดได้แก่ สายการบินเอมิเรตส์มีการขนส่งผู้โดยสาร 4,826 คน คิดเป็นสัดส่วน 14.9% รองลงมาได้แก่สายการบิน KLM มีการขนส่งผู้โดยสาร 26,419 คน คิดเป็นสัดส่วน 11.3% และสายการบินกาตาร์แอร์เวย์มีการขนส่งผู้โดยสาร 23,044 คน คิดเป็นสัดส่วน 9.8% สายการบินที่มีปริมาณการขนส่งโดยเส้นทางที่มีปริมาณผู้โดยสารระหว่างประเทศสูงสุดได้แก่ เส้นทางบินกรุงเทพสุวรรณภูมิโดฮา จำนวน 22,884 คน รองลงมาได้แก่กรุงเทพสุวรรณภูมิฮ่องกง จำนวน 21,973 คน และเส้นทางบินกรุงเทพสุวรรณภูมิดูไบ จำนวน 17,149 คน ขณะที่สายการบินที่มีการขนส่งสินค้าทางอากาศระหว่างประเทศมากที่สุดได้แก่ การบินไทย มีปริมาณการขนส่งสินค้าทางอากาศ 25,043 ตัน คิดเป็นสัดส่วน 9.0% รองลงมาได้แก่ สายการบินออลนิปปอนแอร์เวย์ มีปริมาณการขนสินค้าทางอากาศ 16,390 ตัน คิดเป็นสัดส่วน 5.9% และสายการบินเอมิเรตส์มีปริมาณการขนส่งสินค้าทางอากาศ 15,563 ตัน คิดเป็นสัดส่วน 5.6% เส้นทางที่มีการขนส่งสินค้ามากสุดได้แก่เส้นทางบินกรุงเทพสุวรรณภูมิฮ่องกง จำนวน 38,862 ตัน รองลงมาได้แก่เส้นทางบินกรุงเทพสุวรรณภูมิไทเป จำนวน 25,756 ตัน และเส้นทางบินกรุงเทพสุวรรณภูมินาริตะ จำนวน 25,742 ตัน สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ